น้ำชาเป็นเครื่องดื่มที่มีกลิ่นหอมและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยชาที่คนเลือกนิยมดื่มกันมากที่สุดก็คือ ชาเขียว ชาเขียวสามารถแบ่งได้ตามคุณภาพ ดังนี้ 1. เคียวกุโระ 2. เซนฉะ 3. โฮจิฉะ โดยในวันนี้จะพาทุกท่านมาชมวิธีการชงชาเคียวกุโระที่ได้ชื่อว่าเป็น King of Japanese Green Tea ของร้าน Peace Oriental Tea House ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น 3 คอร์ส คอร์สที่ 1 เป็นการชงชาด้วยน้ำเย็น โดยนำใบชามาแช่ในน้ำเย็นเป็นเวลา 8 นาที วิธีนี้จะช่วยเก็บรักษากลิ่นหอม สี ประโยชน์ และรสชาติเข้มข้นที่เราเรียกว่ารสอูมามิ ในส่วนของการรินชา จะมีเคล็ดลับพิเศษคือต้องรินให้หมดจนถึงหยดสุดท้าย เพราะคนญี่ปุ่นเชื่อว่าหยดสุดท้ายเป็นหยดที่อร่อยที่สุด รวมถึงหากมีน้ำค้างอยู่ในใบชามากเกินไป จะทำให้ชาเสียรสชาติเมื่อทำการชงคอร์สที่ 2คอร์สที่ 2 จะเป็นการชงด้วยน้ำร้อน ด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสม เพราะน้ำที่มีอุณหภูมิสูงเกินไป จะเข้าไปทำลายคุณสมบัติของใบชา โดยจะทำการลดอุณหภูมิน้ำ2ครั้ง ครั้งแรกจะลดด้วยการเทน้ำสลับไปมา ระหว่างถ้วยชา2ถ้วย และจะทำการเทน้ำวนรอบกาอีกครั้ง เพื่อเป็นการลดอุณหภูมิครั้งที่2คอร์สที่ 3 คือการคลุกเคล้าใบชาที่ผ่านการชง2ครั้งกับซอสส้มยูสึให้ผู้ดื่มได้ทาน เป็นการตัดความเลี่ยนที่เกิดขึ้นจากการดื่มชา และที่ใบชาเคียวกุโระมีสีเขียวสดนั้น เป็นเพราะก่อนการเก็บเกี่ยวต้นชาจะถูกลดการให้แสงลง 90% ทำให้มีการผลิตสารคลอโรฟิลล์ในปริมาณมาก เพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสง เป็นที่มาของสีเขียวสด และรสชาติความขมของใบชาที่น้อยลงไป น้ำชาจากชาเขียวชั้นดี ช่วยเพิ่มวิตามินซีและวิตามินบีแก่ร่างกาย อีกทั้งชาเขียวยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ดังนั้นควรเลือกชาที่มีการผลิต การดูแลที่ดี และดื่มชาในปริมาณที่พอเหมาะ หากเลือกดื่มชาอย่างถูกต้องแล้ว ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างแน่นอน